สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องฝนก็อยู่ที่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ตอนนี้รถนะคะก็มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวิน ตอนเดียวคอกรั้วเพลารอยตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ด้านหลังน้องฝนเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมรถกันนะคะ ใครที่อยากได้รถนะคะ ตอนนี้รีบๆเข้ามาสอบถามได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมรถกันเลย เลยค่ะ ใครที่อยากได้ตอนเดียวโฟวินนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาหลายคันเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo หรือว่า Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มาได้พูดคุยกันได้นะคะ นี่เลยจ้า นี่สีสวยมากเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ ใครที่อยากได้นะคะ รถตอนเดียวโฟวินเอาไปทำเงินทำงานนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่คันนี้ก็น้องก็ยังว่างอยู่นะจ๊ะ รถสวยๆนะคะของเสรีไทยนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนและที่สำคัญไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือว่าใครที่อยากได้ Toyota Revo นะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สวยด้วยนะคะ สภาพดีมากเป็นสีเทาดำนะคะ รถสวยสภาพดี ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็ต้องตามหาอยู่แล้วค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ ลูกค้า walk in เข้ามาหลายเคสมาก มาจัดไฟแนนซ์บ้าง มาซื้อสดบ้างนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สอบถามได้ หรือว่าใครที่อยากได้เป็นรถคอก รั้วนะคะ โฟวินคอกรั้วก็มีนะคะ นี่ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าใครที่อยากได้ Isuzu D-Max นะคะ D-Max นี่ คันนี้เลย Spark อี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่ สวยด้วยนะคะ ของตกแต่งก็แม็กใหม่ทั้งสี่ แม็กใหม่ ยางใหม่ แม็กแต่งด้วยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ หรือว่าสีขาวก็มีนะคะ สีขาวของเราก็มีนะคะ พี่ๆ ใครที่อยากได้นะคะ สอบถามได้คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สวยนะจ๊ะ นี่เลย รถที่นี่สวยนะคะ หรือว่า Toyota Revo Single Cab ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ อยู่ที่สาขาสนามบินนะคะ ในส่วนของตอนเดียว ทำเงินทำงานนะคะ นี่ หรือว่าใครที่อยากได้ตอนเดียวตู้ทึบนะคะ นี่จอดเรียงรายสวยงามมากนะคะ มีทั้ง Isuzu นะคะ หรือว่าแล้วก็ Toyota Revo นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยจ้า รถห้องเย็นเราก็มีนะคะ ใครที่ตามหารถห้องเย็นเอาไปใช้งานนะคะ ความสูงอยู่ที่เมตรเก้านะคะ ติดอุณหภูมิติดลบสองจุดห้านะคะ นี่ยี่สิบห้านะคะ อุณหภูมิติดลบยี่สิบห้านะคะ ใครที่อยากได้รถห้องเย็นนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ ในส่วนของตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ เอาไปวิ่งงานนะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องความสูงของตู้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสิบค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ แล้วก็มีช่วยผ่อนให้ แล้วก็มีส่วนลดนะคะ ห้าพัน บาท ใครที่สนใจโทรหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ สอบถามได้ค่ะ